สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันเป็นดวงประจำสัปดาห์เนาะ ยี่สิบถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ดวงชะตาของคุณจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีอะไรที่เป็นสิ่งดีๆ เป็นข่าวดี เป็นเรื่องราวดีๆ เป็นเซอร์ไพรส์ดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาชีวิตของคุณกันบ้าง เดี๋ยววันนี้มาเลือกกองไพ่กันนะ เออ เดี๋ยวจะแบ่งกองไพ่เป็นทั้งหมดสามกองนะคะ จากสำรับเดียวกันนะ อันนี้เป็นไพ่ยานโลกเนาะ เนื่องจากว่าก็จะหนาหน่อยนะคะ <laughs> มีหลาย มีหลาย มีหลายใบหน่อยนะ อ่า เพื่อสลับกองกันไป โอเค ได้แล้วสามกองนะคะ ขออีกหน่อย ขออีกหน่อยให้มันเท่าๆกันเลยนะคะ กองที่หนึ่งนะ กองที่สองนะ แล้วก็กองที่สาม โอเค อ่ะ ทำสมาธิกันก่อนนะ หายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นเลย หายใจออกยาวๆ รู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าคุณจะรู้สึกโอเค ถ้ายังไม่โอเคกดพอสทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้ามีเวลาเนาะ หากคุณโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆ เคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ เตรียมเปิดดวงตาที่สาม หายใจออกยาวๆ เปิดดวงตาที่สาม ส่งกระแสจิตผ่านออกมา ขอดูพลังงานหน่อยสิ ดวงประจำสัปดาห์ ยี่สิบถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคุณจะเป็นอย่างไรสักสามลมหายใจเช่นเดียวกันนะ หรือจนกว่าจะรู้สึกโอเค หากไม่โอเคกดพอสทำต่อไปเรื่อยๆเลย หากโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆค่ะ พร้อมกับลืมตาแล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดเลย <coughs> นะ ดวงประจำสัปดาห์ ยี่สิบถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหากคุณสับสนนะ ฟังมากกว่าหนึ่งกองไปเลยนะจ๊ะ หากคุณเด็ดเดี่ยวสามารถเลือกกองเดียวได้ ใครยังเลือกไม่ได้กดพอสเนาะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันนะจ๊ะ อ่ะ ให้ดูอีกทีหนึ่งโอเค ใครยังเลือกไม่ได้กดพอส ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว มาฟังคำนายกันเลยนะคะ เริ่มต้นจากกองที่หนึ่ง ตามด้วยกองที่สอง และกองที่สาม นะคะ โอเค อ่ะ เอากองที่หนึ่งกันก่อน ขอดูใบแรกก่อนที่ดึงดูดคุณเข้ามา เพราะหมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะจ๊ะ อ่ะ ขอดูพลังงานหน่อยสิ โอ้โห ดวงดีนะเนี่ย สัปดาห์นี้ดวงดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสัก สามถึงห้า ใบหน่อยนะถ้าชัดก็โอเคเลยโอเคโอเค นะใบที่สามค่ะ อืม ใบที่สี่ค่ะโอ้โห ใบที่ห้าค่ะ อ่า โอเคโอเคชัดเจนแล้วว่านะ congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วงเวลานาทีทองนาทีเด็ดของคุณนะ ดูเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองฟ้าฝนเป็นใจอะไรอะไรก็โดนบันดาลให้คุณสมหมายสมปองเออ อะไรที่คุณรอคอยอะไรที่คุณหวังไว้มีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนาต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความโชคดีเป็นสัปดาห์แห่งดวงที่ดีเป็นสัปดาห์ที่ชีวิตของคุณจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาอุปสรรคมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยอยู่มีอะไรบางอย่างมันไม่เป็นไปดังใจทำให้คุณรู้สึกอึดอัดคับข้องใจอะไรก็แล้วแต่แต่สัปดาห์นี้ดูเหมือนกับฟ้าเปิดดวงเปิดดวงชะตาเปิดนะบุญกุศลที่สร้างมาทำงานนะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษาคุ้มครองป้องภัยอะไรที่เคยรู้สึกว่ามันล่าช้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานความสำเร็จธุรกิจอะไรต่างๆที่รู้สึกว่ารอคอยรอมันมาอย่างเนิ่นนานหรือล่าช้าเหลือเกินในสัปดาห์นี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นได้อย่างรวดเร็วทันใจนะหวังงานได้งานอย่างรวดเร็วทันใจเออนะหวังเติบโต มีโอกาสได้เติบโตอย่างรวดเร็วทันใจธุรกิจที่อาจจะรู้สึกว่ามันเอ่อ กำลงกำไรอะไรต่างๆมันล่าช้าเหมือนกับว่าสัปดาห์นี้จะรวดเร็วทันใจเออ ความรักนะที่บางคนอาจจะยังติดกับดักอยู่กับความสัมพันธ์เดิมๆเก่าๆยังไม่ลืมคนเก่านู่นนี่นั่น move on เป็นวงกลม move on ไม่ได้สักทีสัปดาห์นี้อยู่ๆก็เหมือนมีฟ้าฝนเป็นใจดูเหมือนกับว่ามีอะไร ดลจิตดลใจให้สามารถ move on ได้ไวขึ้นนะเออส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนอะไรต่างๆมีโอกาสชัดเจนแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันปุบปับฉับพลันเป็นไปได้เช่นเดียวกันส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วงอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่เหมือนกับว่าได้คลี่คลายได้คลายใจนะได้ปรับจูนทำความเข้าใจกันทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นอย่างรวดเร็วภายในสัปดาห์นี้ ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความสุขความสบายใจความสมหวังสิ่งที่รอคอยได้รับสมหวังสำเร็จดังใจอย่างรวดเร็วว่องไวและเป็นไปดังใจเหลือเกินเออ ใครแล้วทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่าต่อมาค่ะมาดูกองที่สองกันบ้างจ้ะนะกองที่สองลุ้นใบแรกก่อนเลยนะว่าอะไรดึงดูดให้คุณเลือกใบนี้อือหือ happy <laughs> สัปดาห์นี้ดูจะมีเรื่อง happy เกิดขึ้นกับคุณนะเอาใบที่สองขอดูพลังงานหน่อยจ้าโอ้โห อำนาจวาสนาบารมียิ่งใหญ่ใบที่สามค่ะโอ้โห ใบที่สี่ค่ะขอดูพลังงานกันสักหน่อยโอ้ยใบที่ห้าขอดูพลังงานจ้า หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอะไรที่ไม่ดีจบสิ้นไปสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยเหมือนมีฟ้าฝนมีน้ำมาชโลมใจทำให้ชีวิตสดใส happy สุดๆอืม ดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลย congratulation นะขอแสดงความยินดีขอแสดงความดีใจเพราะสัปดาห์นี้ ยี่สิบถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะมีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาชีวิตดีอะไรที่ไม่ดีจบสิ้นไปมีของขวัญรางวีรางวัลมีกำไรมาทำให้หัวใจของคุณพองโต ถามถึงเรื่องของการงานต้องบอกเลยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มันจะถูกอกถูกใจชีวิตคุณเหลือเกินชีวิตคุณจะเป็นที่ถูกอกถูกใจดวงชะตาชีวิตของคุณจะเป็นที่ถูกอกถูกใจนะชีวิตของคุณในสัปดาห์นี้ happy มีความสุขนะ การงานนะอะไรที่หวังไว้อะไรที่วางไว้อะไรที่อยากจะให้มันเป็นไปดังใจมันจะเป็นไปดังใจนะมีโอกาสได้งานมีโอกาสได้โชว์ศักยภาพแสดงความสามารถของตัวเองนะมีโอกาสได้ปล่อยของมีโอกาสได้ แสดงความสามารถต่อผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะได้งานที่เติบโตขึ้นนะเป็นที่ถูกอกถูกใจหรือถ้าเกิดหางานมองงานไว้หวังที่ไหนมีโอกาสได้ที่นั่นนะ ถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจต้องบอกเลยมีโอกาสเหลือเกินนะว่ามันจะดีขึ้นนะ happy ขึ้นนะรุ่งเรืองขึ้นรุ่งโรจน์ขึ้นนะในเรื่องของการเงินที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายหนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆมากมายดูเหมือนกับว่า แก้ไขได้นะหรือว่าผ่อนคลายได้หรือถ้าเกิดมีหนี้มีสินหรืออะไรต่างๆก็เหมือนกับว่าในสัปดาห์นี้สามารถจ่ายหนี้ได้นะปลดหนี้ได้หมดหนี้ได้นะ happy มีความสุขมีความสบายใจทุกอย่างต้องบอกว่าราบรื่นในสัปดาห์นี้นะ ถ้าเป็นเรื่องของเอ่อความรักนะคะ ก็ต้องบอกเลยในช่วงเวลาสัปดาห์นี้นะ อะไรที่เคยขุ่นข้องหมองใจดูเหมือนกับว่าสัปดาห์นี้ ความสัมพันธ์จะกลับมาดีดังเดิมเออความสัมพันธ์หรือความรักจะสุขสมหวังดังใจปรารถนา สัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสัปดาห์ที่ชีวิตดี ชีวิต happy มีความสุข มีโอกาสได้รับรางวีรางวัล มีคนคอยช่วยเหลือ อุปถัมภ์ค้ำชูด้วย มีคนเมตตากรุณาปราณี ทำให้ชีวิตดวงชะตาในสัปดาห์นี้ happy มีความสุข เป็นไปดังใจ สมหวังดังใจ สมหมายดังปอง เออ ใครแล้วทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะกองสุดท้ายกันแล้วจ้ะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยซินะว่าสัปดาห์นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างขอใบบนก่อนว่าอะไรเกิดขึ้นกับคุณอ่ะ ฟ้าเปิดดวงเปิดอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยใบที่สองมาค่ะว้ายดาที่ทอง ใบที่สามมาค่ะโอ้โห วาจาดีมีเสน่ห์ขอดูพลังงานอีกสักสองใบโอ้โหชีวิตดีกว่าเดิมโอ้โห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  เตรียมตัวปังเตรียมตัวดังเตรียมตัวเด็ดเด้อ ภายในสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยดวงชะตาของคุณโดดเด่นปังปุริเยวตานาเบ้ไอกะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะสัปดาห์นี้วาจาดีมีเสน่ห์วาจาทรงเสน่ห์พูดจาอะไรก็สามารถชักจูงโน้มน้าวใจคนได้ ดวงโดดเด่นดวงเจิดจรัสดวงจะมีชื่อเสียงโด่งดังเด่นดังเด็ดดวงเออ มีโอกาสว่าช่วงเวลาสัปดาห์นี้จะดึงดูดทรัพย์สินเงินทองได้ด้วยวาจาทรงเสน่ห์และความโดดเด่นเด่นดังของตัวคุณเออมีโอกาสเหลือเกินสัปดาห์นี้ดวงดีกว่าเดิมเออชีวิตดีกว่าเดิมเออฟ้าเปิดดวงเปิดถึงเวลาของคุณแล้วถึงคิวของคุณแล้วถึงนาทีทองของคุณแล้วถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะได้เจิดจรัสจะได้มีชื่อเสียงโด่งดังเด่นดังมีโอกาสโดดเด่นโด่งดังเด่นดังมีชื่อเสียงนะแล้วก็เป็นที่ได้รับความสนใจกับคนรอบข้าง มีโอกาสเป็นไวรัลมีโอกาสเป็นกระแสมีโอกาสจะได้รับการยอมรับนับถือจากผู้คนหลายคนนะ วาจาดีพูดจาอะไรช่วงเวลานี้สามารถดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตได้ชีวิตดีกว่าเดิมชีวิตปังกว่าเดิมชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โดดเด่นเด่นดังกว่าเดิม สัปดาห์นี้นาทีทองเลยโกยไปเลยนะช่วงนะเวลาสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งเรื่องของการงานธุรกิจการเงิน รวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วยเสน่ห์จะรุนแรงจะมีคนให้ความสนใจ เดินมาสิบสวยแปดน่ารักสองแต่คุณคือคนที่ครบเครื่องที่สุดอะไรอย่างเงี้ย อ่ะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดวงชะตาชีวิตของคุณจะโดดเด่นเหลือเกิน เด่นมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นก็หลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณคลั่งรักในตัวคุณนะการงานก็จะปังธุรกิจก็จะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะแล้วก็การเงินก็ต้องบอกเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมาความรักนั้นหนาต้องบอกเลยว่ามีให้เลือกเออ ใครแล้วก็นายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย